นั่
งั้นก็ขอเปลี่ยนบทบาท
งแบบพับเพียบแล้วก็ประนมมือหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันทีนี้ผู้หญิงฝั่งทางนี้เยอะให้ผู้หญิงด้านหลังนี้นะคะให้มาอยู่ของผู้ชายด้วยให้เท่าๆกันโอเคไหมตอนที่แสดงนะตอนแสดงให้อยู่เท่าๆกันนะโอเคไหม
ขอเปลี่ยนบทบาท เองอ่ะ งั้นก็ไปขอเปลี่ยนบทบาท โอ้ งั้นก็เองก็ไปขอเปลี่ยนบทบาท
เมื่อเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เย้
พระพุทธเจ้า
หลวงพี่ซิกมา
ทรงเทศนา ให้ ชาวเมืองได้ฟัง เดี๋ยว ฟังได้เมืองชาวให้ชาวเมืองได้ฟังว่า การไม่ทำบาปทั้งปวง
การไม่ทำบาปทั้งปวง การไม่ทำบาปทั้งปวง
การทำกุศลให้ถึงพร้อมพวกเราประนมมือ
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
การชำระใจ
การชำระใจ
ของตน
ของตน
เฮ้ยเดี๋ยวตอนพระพุทธเจ้าพูดเนี่ยพวกเราต้องพูดตามนะ การไม่ทำบาปทั้งปวง
การไม่ทำบาป
เดี๋ยวให้พราหมณ์พูดก่อนแล้วก็ให้ทางนี้พูดก่อนแล้วพวกเราพูดตามการไม่ทำบาปทั้งปวง
การไม่ทำบาปทั้งปวง
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
การทำกุศลให้ถึงพร้อม
การทำจิตใจให้ผ่องใส
การทำจิตใจให้ผ่องใส
นี่เป็นคำสอน
นี่เป็นคำสอน
ของเรา
ของเรา
ไม่ต้องนี่เป็นคำสอนของเราเขาพูดคนเดียวนี่เป็นคำสอนของเราพวกเราก็ยกมือขึ้นว่าสาธุพูดดังๆเมื่อสาธุอย่าลืมนะว่าอีอุทัยสาอุทัยศรีมันจะอยู่ตรงฝั่งทางนี้ทางนี้นะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เทศนาสอนนั่นเองระยะเวลาก็ผ่านไป1 เดือน3 เดือน5 เดือน8 เดือนและ9 เดือน ในทุกๆวันนั้นจะมีชาวเมืองเดินเข้ามาฟังธรรมและในเช้าวันหนึ่งนางจินจมาวิกานางนี้ก็ได้เดินเข้ามาฟังธรรมเช่นเดียวกันแต่นางก็ไม่ได้ที่จะนั่งฟังธรรมแต่อย่างใด พวกเธอก็ ประนมมือขึ้นก็ทำเหมือนนั่งฟังพระพุทธเจ้าอยู่นางจินจมาวิกาก็เดินเข้ามาในอารามเชตวันมหาวิหารเดินเข้ามาตรงนี้ เธอไม่ต้องไหว้แต่เธอเดินเข้ามาเฉยๆเดินเข้ามา เดี๋ยวก่อนอย่าเดินเหมือนไปหาเรื่องเหมือนทวงเงินอย่างนั้นเดินเข้ามาอเชิบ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 แล้วก็หันหน้ามาพระพุทธเจ้าอชึบอชึบแล้วก็เดินออกไปแป๊บทีนี้ นางจินจมาวิกาก็ได้เข้ามายุหยุดก็เดินออกไป ทีนี้ชาวบ้านก็ต่างมึนงง แสดงวิสัยทัศน์ออกมาวีดวาดวีดวาดชาวบ้านก็รู้สึกงงค่ะเอางงค่ะชาวบ้านงง เออ อย่างนี้มันเข้ามาทำไมอ่ะ มันเข้า มาทำไมวะ มันเข้ามาแป๊บๆมันก็ออกไปอะไรประมาณนี้นางจิญจมาวิกาออกไป เดินออกไป และระยะเวลานี้ก็ผ่านไป ครั้งนั้นเองก็เดือนที่ 8 เดือนที่ 9 ก็มีการฟังธรรมอีกรอบหนึ่ง โดยพระพุทธเจ้าได้กล่าวว่า
จงทำตนให้ผ่องใส รักษาศีล ประพฤติธรรม ที่เป็นคำสอน ของเรา ตถาคต
หลังจากที่กล่าวคำว่าสาธุนั่นเอง นางจิญจมาวิกาก็ได้เดินเข้ามาในอารามเชตวันมหาวิหารประดุจดังคนท้องตอนนี้เธอท้องนะ เธอต้องมีอะไรอยู่ในท้องเธอด้วย สมมติว่าเธอต้องไปขอผ้ากับคุณครูนะ แล้วเดินเข้ามา เดินเข้ามาเธอก็ทำท่าเดินเข้ามาตรงนี้ ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีอะไรตกออกจากท้อง